ระวังเลย ถ้าคุณเป็นแฟนเกมสยองขวัญที่รอคอยเทศกาลฮาโลวีนแบบตื่นเต้น แต่ยังไม่มีเกมดีๆ ในคอลเลกชันหลักก็เตรียมตัวดาวน์โหลดฟรีกันเลย เพราะ Epic Games Store กำลังแจกเกมแฮรูน่ากลัวระดับตำนานอย่าง Amnesia: The Bunker ให้ได้ฟรีๆ จนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนี้เท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนนี่แค่จุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวและความลึกลับ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาด มีเกมอีกเรื่องหนึ่งที่มาคู่กันด้วยเพื่อให้คุณได้เลือกเล่นแบบหลากหลายมากขึ้นอย่าออปชั่นนี้ไปนะครับมาดูรายละเอียดกันเลย Epic Games ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าการแจกเกมฟรีประจำสัปดาห์นี้ไม่ได้มีแค่เกมเดียวแต่เป็น 2 เกมที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งเหมาะกับบรรยากาศสยิวๆของเทศกาลฮาโลวีนที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คุณสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 ตุลาคมเวลา 22 นาฬิกาเท่านั้นผ่านทาง Epic Games Store โดยเฉพาะ ดังนั้นหากคุณเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกมแนวผจญภัยหรือสยองขวัญก็อย่ารอช้ามารู้จักกับเกมเหล่านี้ให้ดีก่อนที่โอกาสจะหมดไป Amnesia: The Bunker นี่คือผลงานสยองขวัญระดับตำนานจากทีมผู้สร้างเกมดังอย่างโซเมอร์และซีรีส์ Amnesia ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความหวาดกลัวในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งผู้เล่นจะรับบทเป็นทหารฝรั่งเศสชื่อเฮนรีเคลเมนต์ซึ่งมีเพียงปืนกลในมือและไฟฉายเป็นเพื่อนเพื่อความปลอดภัยในบังเกอร์หลุมหลบภัยใต้พื้นดินที่เต็มไปด้วยอันตรายมากมาย หน้าที่ของคุณคือต้องคิดหาวิธีเอาตัวรอดโดยการพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ คราฟไอเทมต่างๆ จากวัสดุที่หาได้และตามหาทรัพยากรอาหารเพื่อรักษาชีวิตไว้ให้ได้นานที่สุด แต่สิ่งที่น่าสนุกและน่าตกใจคือทุกอย่าง ในเกมเกิดขึ้นแบบสุ่มไม่มีการซ้ำซาก คุณอาจเจอเหตุการณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละรอบการเล่น นอกจากนี้คุณยังต้องสืบสวนเรื่องราวเบื้องหลังความวุ่นวายในฝันร้ายแห่งสงครามนี้ และเปิดโปงความลับที่น่าขนหัวลุกของบังเกอร์ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่อาจสงสัยว่าเกมสยองขวัญแบบนี้ยากไหมลองนึกภาพว่าคุณกำลังหลบหนีจากความตายในห้องมืดๆที่เต็มไปด้วยเสียงแปลกๆและเงามืดที่อาจเป็นศัตรูหรือมิตรก็ได้ มันคือการผสมผสานระหว่างการไขปริศนาและความตื่นเต้นที่ทดสอบความกล้าหาญของคุณอย่างแท้จริง ดาวน์โหลดเกมบน Epic Games Store https://store.epicgames.com/n-us/p/amnesia-the-bunker-9d5799 Samorost 3 ในขณะที่ Amnesia: The Bunker นำเสนอความสยิวแบบหนักหน่วง Samorost 3 ก็มาช่วยบันเทด้วยเกมผจญภัยที่ผ่อนคลายแต่เต็มไปด้วยจินตนาการจากผู้สร้าง Machinarium และ Botanicula เกมนี้จะพาคุณไปตามเรื่องราวของคนแคระอวกาศที่ใช้พลังของขลุ่ยมหัศจรรย์ในการเดินทางข้ามจักรวาลเพื่อค้นหาตัวตนของตัวเองคุณจะได้สำรวจโลกทั้ง 9 ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ละโลกมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดอุปสรรคที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และเซอร์ไพรส์ที่ไม่มีใครคาดเดาได้เช่นคุณอาจพบกับดาวเคราะห์ที่เต็มไป ด้วยต้นไม้ที่ร้องเพลงหรือสมุดที่ซ่อนความลับใต้ผิวน้ำมันเหมือนกับการผจญภัยในนิทานวิทยาศาสตร์ที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความสนุกสำหรับใครที่ยังใหม่กับเกมไขปริศนาลองคิดดูว่าคุณต้องใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เชื่อมโยงกันสร้างความรู้สึกสำเร็จอย่างน่าพอใจโดยไม่ต้องกลัวความหวาดกลัวเกินไป ดาวน์โหลดเกมบน Epic Games Store https://store.epicgames.com/n-us/p/samoros-3-0c4489 ในแง่ของความน่าสนใจแล้วชุดเกมนี้จาก Epic Games ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีเยี่ยมในการทดลองเล่นแนวใหม่ๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดเกมเต็มไปด้วยตัวเลือกมากมาย แต่หัวข้อที่น่าคลางแคลงใจก็คือทำไม Epic Games ถึงต้องแจกเกมฟรีแบบนี้ล่ะ บางคนอาจมองว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อดึงดูดผู้เล่นใหม่เข้าสู่แพลตฟอร์ม แต่บางคนก็อาจเห็นว่ามันคือการแบ่งปันของจริงเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงเกมดีๆ โดยไม่ต้องเสียเงิน และนี่คือจุดที่สร้างความเห็นต่าง คุณคิดอย่างไร มันเป็นการตลาดที่ฉลาดหรือความใจกว้างของนักพัฒนาเกม ถ้าหากคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ลองแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้สิครับ เราหวังว่าจะได้เห็นมุมมองต่างๆ เพื่อสนทนากันอย่างสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามอย่าลืมตั้งค่า 2 Factor Authentication เพื่อยืนยันตัวตน และเพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชี Epic Games ของคุณเอง เพราะการรักษาความปลอดภัยออนไลน์เป็นเรื่องสำคัญเสมอโดยเฉพาะตอนนี้ที่ยังมีโปรโมชั่นลดราคาเกมอื่นๆ อีกมากมายให้เลือกชมถ้าหาก This is Game Thailand https://thisgameland.com/ มีข่าวสารใหม่ๆ ที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็จะนำมาอัปเดตให้คุณได้ทราบอย่างแน่นอนเช่นเคย ผู้เขียน Ctrl CS https://thisgameland.com/auto/ctrl/ ใครๆเขาก็รู้ว่าหนูเปิดเผยหนูสั้นของหนูอย่างเนี้ยหนูเน้นเซ็กซี่เฉยๆ BACK to top button.